ปาดโถพี่น้องพี่น้อง ทู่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 เบิ่งเด้อครับหลังนี่ ปาด นี่ครับผมโอ้ บักเอียบไงครับ ปาดโถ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  สุดยอดพ่อพี่น้องหลังนี่ สวัสดีครับพี่น้องปองไปสุขุสุขคนครับผมมื้อนี้ครับผมมาพอกับผมนะครับทิดไก่ครับผมอีสานทุ่งกุลาครับพี่น้อง มื้อนี้ครับผม สีผ้าพี่ผ้าน้องนะครับผม มา ยามแงบนะครับผมแงบกบใส่ไว้ตั้งเมื่อวานนี่ครับผมบรรยากาศตอนเช้าๆครับผม แต่ก่อนอื่นนะครับผมที่สิรับชมคลิปนี้นะครับผมขอฝากพี่ฝากน้องนะครับผมกด Subscribe นะครับผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ในเด้อครับผม ไปเบื้องหลังแรกครับพี่น้องหมานบ่หมานนะครับผม ใส่ไว้นี้แล้วครับเนี่ย หมายเก่าครับพี่น้อง มีแนวถือปะเนาะ ถืออยู่ครับพี่น้อง3 ตัวครับผม โอ้ นี่ครับ ถือ3 ตัวครับพี่น้อง ใส่ทั้งหมด12 หลังครับมื้อนี้ พูนครับอีกหลังหนึ่งใส่อยู่โน่นๆพุ่นแล้วครับพี่น้องเดี๋ยวจะพาขึ้นไปเบิ้งครับ นี่ครับ หลังหนึ่งใส่ไปนี่แล้วครับพี่น้อง อยู่ใกล้ๆเถียงนาไอ้เบ้าสวดนี่แหละครับนี่ ไอ้เบ้าสวดเรากำลังหดน้ำผักอยู่ครับ ถือว่าน้อพี่น้อง โอ้บ่ถือครับผมหลังนี่ เอ้าปลาคือเหลือซ้ำนี่ครับพี่น้อง ใส่ไว้หลายตัวอยู่ เอาไปลุ้นกันต่อครับ ถึงแล้วครับพี่น้อง มาลุ้นกันเบิ่งครับผม ถือว่าถือนะครับโอ้ปลาหน่อยมันกำลังสีขอนครับพี่น้อง มีแนวถือปะเนาะพี่น้องเลย3 ตัวอยู่ครับผม มันแล้วครับ เอาวันนี้ก่อนครับ ใส่ไปอยู่นี่มัน3-4 หลังนี่ดิพี่น้อง น้ำมันกำลังสีขอนครับผม โอ้อันนี้บักเอฟครับ นี่ครับ ตัวใหญ่อยู่ครับผมหลังนี่ นี่ครับอีกหลังหนึ่ง ใส่ไว้อยู่สุดน้ำเลยครับ โอ้เข่งหน่อยมันบืนครับพี่น้อง บืนหาหม่องลงครับผม โอ้นี่ก็ถือตัวหนึ่งครับ กบเริ่มสิเบิดแล้วว่าพี่น้องอยู่นี่ เหมือนใส่อยู่นี่แหละครับพี่น้องโอ้ผมว่ามันเงียบ ว่ามันหล่นเลยแหละครับ ตัวเขาว่าเดี๋ยวนั้นมูเดตะขาเขาก็เอาครับพี่น้อง เอาโอ้ยหลงหมองพี่น้องว่ามันใส่ไว้นี่เพราะงั้น อยู่พี่ครับ โอ้ ถืออยู่ครับพี่น้อง นี่ครับ ตัวใหญ่ครับตัวนี้ เอียบใหญ่ครับผม เหลืออีก 3-4 หลังอยู่พุ่นครับเดี๋ยวจะพาไปยามครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง อีกหลังหนึ่งใส่อยู่นี่นะครับผม อยู่ข้างกันแท้นี่ครับ ถือวะเนาะโอ้ถืออยู่ครับพี่น้องกบหน่อย2ตัวครับ โอ้ มันเขาเงียบเบิดตะเมือนบ่พี่น้องมันก็ใส่อยู่นี่แหละครับ เนาะมันไว้นี่กันครับกลับมาสิมาเอา พุ่นครับอีก3หลังอยู่พุ่นครับ อยู่สุดคู่พุ่นครับผม นี่ครับผมพี่น้องสิถึงแล้วครับ มาลุ้นกันเบิ่งครับผมมีแนวถือพอถือนะครับ อ๋อหลังนี้คือมิดพี่น้อง เอ้า ปลาใส่ไว้คือบ่เห็นเนาะพี่น้อง ฮะ โอ้ ปลาตัว ถือตัวหนึ่งครับผม นี่ครับพี่น้องเอียบตัวบักใหญ่เลยครับ วันบ่ถือ ไปหันก่อนพี่น้อง เบิ่งทางนี้ครับ หลังนี้ถือบ่ถือนะครับ ปาดโถพี่น้องพี่น้อง ทู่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 เบิ่งเด้อครับหลังนี่ ปาด นี่ครับผมโอ้ บักเอียบไงครับ ปาดโถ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  สุดยอดพ่อพี่น้องหลังนี่ โอ้กบใหญ่มาขอนอยู่พี่ครับ เบิด สุดยอดเลยครับพี่น้อง งัดหมอกกวากครับหลังนี่ โอ้ มันกิโลหนึ่งผมสิพี่น้องนี่ ผมว่ากิโลหนึ่งผมได้นี่ เอาไปดำมูมันก่อนครับ นี่ครับอีกหลังหนึ่งก็ใส่ไว้นี่แล้วครับนี่ ปาดตัวหลังนี้คือกันครับพี่น้อง ปาด กบมันขึ้นมาอยู่พี่ครับ ปาดตัว พุ่นพุ่นพี่น้องเห็นป่ะครับ กบมันมาอยู่ทั้งพี่ครับ โอ้ พี่ครับ มีแต่บักง่ายๆเป่งๆครับพี่น้อง สุดยอดสุดยอด เอาละครับผมพี่น้อง ก่อนสิจบคลิปนี้นะครับผมขอฝากพี่ฝากน้องนะครับผมกด Subscribe นะครับผมกดกระดิ่งนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยเด้อครับผม พ่อเป็นกำลังแรงใจนะครับผมเฮ็ดคลิปต่อๆไปครับผม มื้อนี้ครับผมผมติดไก่ครับผม ขอฝากพี่ฝากน้องไว้ซ้ำนี้แหละครับผมขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ โอ้ ตัวนี้พี่น้อง มันสุดยอดอีหลีเลยครับตัวนี้เลย